อยากประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตไหม มันมีด้วยเหรอ175 บาทสิ่งแรกที่ซูน่าได้ยินแต่จากด้วยความที่ว่าเราไม่เคยมีความรู้เลยซูน่ามาจากพื้นฐานของการไม่ได้เรียนหนังสือ เป็นเขาเรียกว่าเป็นชาวสวนชาวไร่ทั่วไปแต่สิ่งแรกที่ได้ยินก็คือความโลภมันบังเกิดเนาะทุกคนความโลภบังเกิดในที่นี้ก็คือซูน่าขายเสื้อผ้าออนไลน์ลงทุนด้วยการซื้ออินเทอร์เน็ต จ่ายแพงเท่าไหร่ก็ยอมขอให้เน็ตแรงเป็นพอเพราะว่าเราต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าอินเทอร์เน็ตสิ้นเปลืองมากพอดีมาเจอโค้ชซูเจียวท่านที่เขาเรียกว่าในโลกออนไลน์ใน Facebook ท่านก็เลยแนะนำบอกว่าที่บริษัทของเรานะคะมี175 บาทสามารถโทรฟรีได้ทุกเครือข่าย มีจริงหรือไอ้คนบ้านนอกอย่างเราเชื่อไหมฉันไม่ยอมแพ้แล้วจะไม่ให้ใครมา หลอกลวงเพื่อมาต้มมาตัวนะพี่น้องซูน่าไม่ชอบเลยการต้มการตัวเอาซื้อทอดลดแล้ววันนี้ไปไกลแล้วพี่น้อง ซูน่าก็มาบอกภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็สิเข้าใจบางคนก็สิบ่เข้าใจแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของซูน่าเว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรงมันติดตกแน่เป็นเรื่อยๆค่ะหลังจากที่ได้ยิน175 บาทสิ่งแรกที่ซูน่าได้ยินทักถามพี่เขาเลยว่าเอ้า175 บาทในประเทศไทยมีด้วยหรือไม่เคยเจอเพราะปกติใช้อยู่เดือนละ 2,000 แล้วตอนนี้มันยิ่งลด speed เพิ่มไปเรื่อยๆซูน่าก็จะเพิ่มกระดึ๊บกระดึ๊บตามมันไปนะคะราคาแพงเท่าไหร่ก็กระดึ๊บกระดึ๊บขอแค่มันแรงก็พอ พอพี่ก็บอกว่าบริษัทของเราเขาเปิดให้เข้าชม จริงเหรอมีที่ไหนก็จะให้เราเข้ามาเดินดุ่มๆดูบริษัทก่อนที่เราจะทำธุรกิจถูกไหมซูน่าก็เลยไม่เป็นไรท้ามาฉันท้าชนเลยซูน่าก็เดินเข้ามาที่บริษัทด้วยความที่เป็นใหญ่เพิงไม่เป็นแบบนี้หรอกถ้าทุกคนเห็นซูน่าในวันนั้นกับวันนี้จะบอกเลยว่าเอ้าคนละคนตัวนี้ <laughs> วันนี้อาจจะดูดีกว่าวันนั้นก็ได้เพราะวันนั้นเป็นยายเพิงที่ขายเสื้อผ้าแบกกระสอบเสื้อผ้าที่ประตูน้ำแต่ด้วยความที่ว่าเอ้าทำไมพี่เขาโชว์เงินตลอดเวลามันคือเรื่องจริงเหรอที่อยู่ดีๆเขามีเงินงานไม่เคยได้ทำ ถ้าเป็นหนูขายเสื้อผ้าหนูจะโพสเสื้อผ้านะอยู่ประตูน้ำนะให้คนเห็นว่าเอ้ยฉันขายของแต่พี่เขาไม่เคยโพสเกี่ยวกับธุรกิจเลยแต่มีเงินอย่างเดียวเราอยากรู้ซูน่าก็มาถึงมาฟังท่านประธานหนึ่งครั้ง ซูน่าตัดสินใจมารวยทันทีค่ะทุกคนโดยที่ไม่รู้สิ่งแรกไม่เป็นไรขอให้ใช้อินเทอร์เน็ตถูกแรงก็พอเรื่องเงินไม่เป็นไรค่อยๆศึกษาหลังจากนั้นมาซูน่าไม่เคยไปประตูน้ำเลยค่ะทุกคนไม่เคยไปจริงๆเลย ไม่ใช่ว่าลืมหรอกเพราะว่าประตูน้ำมันปิดมันเลยไปไม่ได้ประตูน้ำมันปิดโควิดมาเขาไม่ให้อยู่ใกล้ชิดเนาะแล้วตอนนี้เขากำลังถือป้ายกันอยู่ยิ่งแล้วเลยไปไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ตรงนั้นแหละค่ะหลังจากที่ซูน่าเข้ามาบริษัทได้1 เดือนแรกความสำเร็จยังไม่มาเพราะว่า อาจจะยังไม่ฉลาดพอหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจแผนธุรกิจเพราะว่าซูน่าไม่เคยรู้จักเกี่ยวกับเครือข่ายใดๆเลยในโลกนี้ รู้จักแต่เก็บเห็ดทำนาทำสวนทำไร่ เก็บเห็ดที่ไหนเห็ดออกซูน่ารู้หมดนะซูน่าอย่างรู้เลย มองการไกลเลยมันจะออกภูไหนซูน่าเก่งเรื่องเก็บเห็ดค่ะทุกคนแต่เรื่องธุรกิจซูน่าไม่รู้ แต่พอเข้ามาตรงนี้เอ้าสิ่งแรกเราได้ใช้ฟรี แล้วเขาบอกว่ามันจะทำเป็นธุรกิจได้ แล้วทำเราให้มีเงินได้ เชื่อไหมว่าหลังจากที่ซูน่าเข้ามาเดือนแรก เข้ามาบริษัทศึกษาข้อมูลเสร็จก็ยังไม่สำเร็จพอเดือนที่2เราตั้งเป้าแล้ว มีการท่องเที่ยวขึ้นมาเหมือนที่เราได้ดู VTR เฮ้ยเราอยากไปเที่ยวเหมือนเขาบ้างชีวิตนี้ไม่เคยได้เที่ยวเลยซูน่าก็ตั้งปฏิญาณว่าเดือนนี้ฉันต้องทำตำแหน่งให้ได้ เชื่อไหมว่าหลังจากเดือนที่2ซูน่าขึ้นตำแหน่งแรก ยังไม่พอนะคะ ผ่านไม่ถึง10วันซูน่าก็ขึ้นตำแหน่งที่2ก็คือตำแหน่งเจผู้มีรายได้ 50,000 บาทค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะก็เพิ่งได้ครึ่งเดือนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 50,000 กว่าบาทแล้ว แล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็นรูบี้ซูน่าก็จะมีผู้มีรายได้ 100,000 บาทค่ะ มีใครอยากได้แบบนี้มั้งคะ มีใครอยากได้แบบซูน่าไหม เห็นไหมทุกคนมาที่นี่อยากสำเร็จดูซูน่าเป็นตัวอย่างนะคะพี่น้อง ไม่ฉลาด ฝึกด้วยซ้ำแต่ทำไมเราทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ วันแรกอาจจะมาอาจจะไม่สวยไม่ดูดีเหมือนซูน่านะเป็นยายพึ่งเลย คิ้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแต่ เรามีต้นแบบที่ดีนางฟ้าออนไลน์มีทีมงานมีทุกคนช่วยเหลือแล้วที่เนี่ยเข้ามามันเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีที่ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกก็จริง เราอยากทำให้เหมือนเขา เราอยากให้รวยเหมือนท่านประธานเราจะทำยังไง แล้วท่านประธานก็ให้เรามีจริง ๆ ค่ะ ท่านประธานบอกว่า ถ้าใครมาที่นี่เปรียบเท่ากับทุกคนเป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัทสามารถขึ้นมาเดินที่คฤหาสน์มาใช้คฤหาสน์บริษัทของเราได้ด้วยความภาคภูมิใจ มีใครอยากเป็นเหมือนซูน่ามั่งไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าใครมาวันนี้นะได้ฟังแล้วบอกเลยว่ามันยิ่งใหญ่มหัศจรรย์มากค่ะ Topup2Rich ของเรา ถ้าใครยังมองไม่เห็นโอกาสมาสัมภาษณ์ส่วนตัวซูน่าได้นะ บอกเลยว่าเคล็ดลับไม่หวงค่ะทำให้ทุกคนมีเงินแสนเงินล้านได้นะคะ แล้ววันนี้ก็ขอจบการ ส่งต่อแค่นี้ก่อน